วันนี้จะได้สูดสายตาคนดูแล้วในโรงพักเป็นอย่างไงบ้างครับเพือแบบที่แบบว่าปั้นกันมาแบบดูเบื้องหลังแล้วก็จะเสร็จออกมามันค่อนข้างเหนื่อยครับแล้วก็แต่ว่าทุกคนใจสู้กันมากแล้วก็ทุกคนช่วยกันช่วยเหลือแล้วก็มีการแชร์ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าการทํางานแบบเนี้ยมันเป็นการทํางานที่คุณภาพแล้วก็เป็นการทํางานที่แบบมีประสิทธิภาพในการทํางานที่ากท่สุ จนถึงทุกวันนี้ถึงจะเหนื่อยยังไงก็แล้วแต่แต่พอสําเร็จมาได้แล้วทุกอย่างคือโล่งครับแล้วอยากให้แบบลองดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงเรื่องซีจี่<ๆ>าบอกว่าใครกังวลได้เลยเพราะเราได้ทีมที่แบบว่าคุณภาพมากมาทำให้เราใช่ครับเขาดีไซน์แล้วก็ความคิดทุกอย่างให้เราแล้วก็มีการแชร์กันว่าเอยตรงนี้มันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างเกิดรับแล้วก็เขามีความละเอียดในการทํางานค่อนข้าง ซึ่งภาพที่เห็นมาเนี่ยคือมันสมจริงแล้วก็ผมมั่นใจว่าฝีมือของคนไทยอะ่ะไม่แพ้ใครในโลกครับความยาก,าม,ยากมันคือความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ตำนานที่มาผสมกับความเดียวลิสติกสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันมันจะผสมผสานกันยังไงมันจะมีวิธีในการที่จะเล่าออกมายัางไงผมว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับ เราก็มีเหตุผลที่เราแบบตัดสินใจเพราะเราร่วมกับผู้จิ้งจิ๋งด้วยก็อย่างที่คุยไปบนเวทีนะคะก็คือได้รับการสนับสนุนแล้วก็สนใจในเรื่องของเรื่องราวที่ทีเขากำลังทำสนอแล้วก็อยากส่อร์ตอยากได้ทรามแบบว่าได้กำกับได้ทำงานที่เขาแบบมีความตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่คิดเรื่องตั้งแต่แบบหาตัวละครแล้วก็แบบว่าเออนึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็คิดว่าเราอยากอยากกลับมาทำงานกับหน้าเพราะว่าหลายๆคนในใน เ <laughs> ขาแบบนั้ยกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็๊บเขามีความตั้งใจอยู่แล้วแต่ว่าไม่มั่นใจนี่เองมันเป็นแบบว่าเออถ้าแบบถ้าเราไม่สนับสนุน ี๋ยวเราก็แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำเลยจะได้มีแรงที่จะแบบว่าพัฒนาตัอไปครับนักฟันายนนาาครับรไม่ไนเกเตะก็ภยนรเื่องแรกพยนเรื่องแรกครับผมแล้วก็จะงานหินเลยนะใช่คือต้องบอกว่าที่รับเรื่องน,นี้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ายุคกที่เกิดขึ้นนะครับสงครามโลกครั้งที่สองเป็นยุคที่ผมชอบผมอยากเล่นบทในยุคน,นี้พอมีโอกาสก็คือรับเลย สองก็คือแน่นอนอย่างที่บอกทีมงานที่เราไม่เคยร่วมงานมาก,ก่อนเพราะว่าเราก็ไม่ค่คยได้เล่นภาพยนตร์ใช่ไหมครับพอมีโอกาสก็อยากเล่นแน่นอนพี่นกด้วยแหละพี่นกเล่นเราก็เลยเล่นด้วยเพราะว่าไม่เคยเล่นกับพี่นกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือความเป็นเรื่องราวของพญานาคเราเป็นคนเชื่อแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีความรู้มากแต่ว่าพอเล่นเรื่องนี้ก็คือเชื่อมากขึ้นอีกครับผมเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกก็เลยมีความตื่นเต้นสูง แต่น้องเ็ามีความตั้งใจแล้วก็ความอดทนสูงมากนะครับเดี๋ยวดูในหนังก็จะรู้ว่าทาไมถึงทนขนาดนั้นเก่งมากเลยครับแล้วน้องเขาไม่เคยบ่นแม้แต่คำเดียวเลยใช่ใช่แต่ก็ได้ยินกับคุณแม่มาว่าแอบไปร้องไห้ที่บ้านไหมอาจจะเกินขีดความจําขีดจำกัดของบางอย่างนะผมว่าแต่น้องเขาสู้อันนี้ผมยอมใจน้องเาเลยห้พี่ด้ามรายการข่าวทกับาวโดยแทนในการฝากการเชิญชวนคนไทยมาสนุนหนังไทยกันค่ะ อยากจะทุกคนอยากให้ทุกคนนะครับช่วยสนับสนุนหนังไทยนะครับตอนนี้หนังไทยกําลังจะเขาเรียกว่าอะไรมีการพัฒนาท,นที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นตลอดเวลานะครับอยากให้ทุกคน,นช่วยดูหนังไทยเพราะว่าหนังไทยไม่แพ้นหนังใดในโลกนะครับแล้วก็อยากจะปากเกี่ยวกับทางรัฐบาลเนาะช่วยสนับสนุนทีมงานกองถ่ายไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ภาพยนตร์หรืออะไรที่เกี่ยวกับวงการนะครับ อยากจะให้ช่วยสนับสนุนตรงนี้ให้มีการดําเนินการซัพพอร์ตพวกเราบ้างครับซัพพอร์ตเราด้วยนะครับซัพพอร์ตเราด้วยนะครับซัพพอร์ตเราด้วยนะครับซัพพอร์ตเราด้วเลยครับ